ทำงานชดใช้กรรมอยู่ทำงาน มีอันไปภูเก็ตไหมคะ รอสแน็คค่ะ มาแล้วไปรถได้ไหมไปไหน ป่ะไปนู่นป่ะ ไปนู่น แต่โอเคโอเคแป๊บเดียว โอ้โอ้ จะหลบเอลซ่า แวะดูเอลซ่าแป๊บนึงเอลซ่า bye bye พี่เอิญ bye bye ค่ะ bye bye
ที่รับปากว่าจะเอามาให้กล่องเขาอันนี้10 กล่อง 10 กล่อง
เอาไปไว้รถเลยก็ได้
มันจะโดนรถชนมารี่เร็ว เอาให้รถได้ไหม
แน็กอะ แน็กแน็ก อันนี้เสื้อลุงลังสั่ง เห็นยังนี่เนี่ยนี่เนี่ยข้างหลัง
เฮ้ยสวยมาก
เอา
เข้าไปทำไมในหลืบ
เข้าไปทำไมอะ
โดนรถเหยียบ
เอาไปนู่นไปนู่นไปนู่น โอเค อยู่นี่อ่ะ เอออ่ะ แล้วก็อันนี้ อันเนี้ยให้ลุ้นให้ลุ้นให้ลุ้นเอง แต่ถ้าไม่ได้อ่ะเอาคืนได้นะ
ให้เหรออย่าบอกอย่าบอกใกล้ใกล้ใกล้เกิน
เหยียบออกเหยียบออกเหยียบออก
ใกล้เกิน ไม่ได้5 วิอ่ะไม่ใช่5 วิอะไรนะ5 5เลยนะ นั่งลงให้มาเขาบอกว่า
อ่ะถอยถอยถอย
59 ใช่ซีรีส์เอาไปชาร์จไปก็ได้อ่ะเอาไปชาร์จไปไม่มีแบตแล้วโทรศัพท์ เป็นยังไงบ้างทุกคนสบายดีไหม
น้องอะไรเป็นไงบ้างลูก
เมื่อไหร่
วันก่อนวันที่ก่อนเนี่ยเอ้ยวันก่อน
เจอกันวันที่ 3
เจอกันล่าสุดที่3แล้วนะไง
นั่งดีๆกัน
โป๊ไหมโป๊ไหม
หนูมันโป๊ไหมลูก
เอากระเป๋าไปไหม
ได้อยู่ได้อยู่
กินข้าวกันหรือยังหิวข้าวมากเลยอ่ะ ปวดท้องอ่ะ
ต้องตีน้อยเท่านั้นตอนนี้
มันแตกอ่ะ รู้ไหมเป็นเพราะว่าอะไร เป็นเพราะว่าจะกินนม เห็นพลาสติกที่มันหุ้มหลอดไหม
อ่ะ กระชากเหรอ
อย่างเงี้ย
ทนหน่อยทนหน่อย
เขินอ่ะ
หาอะไรคุมน้องไหม
พรุ่งนี้
น้องไม่เอาอ่ะไม่เป็นไรมั้ง
พี่แมงมอสเขาไป
ได้อยู่ไม่เป็นไร
ทักหาเมื่อคืนตอนแรกว่าจะไปทำตอนเช้าเขาบอกว่ากลับมาที่ 6อาชาลีไม่อยู่
อ่ะเดี๋ยวนะ นั่นแบบนี้เนาะแบบนี้เนาะ
เรียกเต็มยศขนาดนี้ไม่เรียก
แบบนี้เนาะแบบนี้เนาะ
เลยเหรอคะ ถูกแล้ว ไม่เห็นนะข้างหลังมาข้างๆเร็ว หนูไม่เห็นมาหาหน่อยไม่เห็นหน้าจะไปแล้วเหรอ บ๊ายบายนะ
อันนี้ของฟ้า
เจอกันนะครับ
ไม่มีอะไรมาให้น้อง
แอดเอาฟิลเตอร์ออกได้ไหมฮะมันมีฟิลเตอร์ด้วยเหรอ
แรกเลยเนี่ย
เดี๋ยวนะ
มาครั้งแรกด้วยใครมาครั้งแรก ไม่เคย
โอ้โอ้ เดี๋ยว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 แป๊บนึง มันไม่มีฟิลเตอร์นะ กล้องสด เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะขอเช็คกล้องก่อนแป๊บแป๊บแป๊บ
เยอะ
ดีขึ้นไหม
ไปกินรอก็ได้นะให้ออพาไปก่อน
อ้าว
ไปกิน
หนูไปกินข้าวก่อนก็ได้
ไปกินก็ได้นะ จะไปกินหม่าล่าตรงเนี้ย
รู้สึกว่าจะ
อุ้ยได้ใหม่แล้วนี่
อุ้ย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 
หนูได้แล้ว
แน็กแกะเลยปะ
แบ่งกันแบ่งกัน
เดี๋ยว
มีใบดิ
แน็กแกะลุ้นเลยปะ
เดี๋ยวใบให้แต่ว่าตอนเนี้ยมันร่วง
เออ
ได้ไหมหนูได้ไหมลูกทางนี้ก็มัน
โอเค
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก
พูดไปพูดมาฟันหลุดทำยังไง
ก็โดนล้อไง
พูดไปพูดมาฟันหลุดจะทำยังไง
ก็โดนล้อ
ล้ออะไรล้อรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์
รถ10 ล้อได้ป่ะจะได้อยู่ด้วยกันหลายคน
ล้อเล่น
มันชัดใช่ไหมทุกคนโอเคเนาะ
น้องขาด SSP กับ SP
คนเดียวเลย
อายุแล้ว น้องขาด SP กับ SSP
น้องขาดลายเซ็นอะ
ลายเซ็นเดี๋ยวมีคนให้ พี่ตั้งพีพีเขาได้ลายเซ็นมาสองใบ
ชัดครับโอเคครับ
SP ยังไม่ได้จากจีนค่ะ
ไม่เอาจริงๆที่มีลายเซ็นน่ะทุกคนเอาไปแบ่งกันก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวหนูค่อยไปขอทีหลังก็ได้
เออ มีคนขิง มีคนขิงอ่ะ
ที่เขามีลายเซ็นสองใบ ที่เขามีลายเซ็นสองใบเดี๋ยวเขาให้
ขิงเล็กมากเอาลายเซ็นมาปล่อยแอดในด้อมแอดมีปล่อยอยู่นะ
โอ้โห กี่งานเนี่ย อันนี้รบกวนส่งไปรษณีย์ไปที่บ้านได้ไหมคะ โอ้ยพี่นี้จะปวดแขน
เอาไปวางไว้บนรถ
นี่เดี๋ยวหนูจัดการ
ไม่ อย่าลูกรถเขา
ลุ้นลุ้นลุ้นจะได้
มา
มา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 
ถ้าได้เจ้าหญิงพี่ขอนะ เราชัดเจนนะ
ได้โอ้
ก็ฟันเดียวฟันแกะไปแล้วเนี่ย
ไม่ใช่เล็บฉีกอีกนะ
ที่หลังหาไปสองกบมาดิ ถ้าได้ไม่นะ
อ้าวมันไม่ได้บอก
ขายหลายพัน
ใช่ ความรู้เฮ้ย
กรีดอ่ะ
ได้เปล่าใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ไม่หรอกขนาดเราเปิดยังไม่ได้เลยใครอ่ะ
ชาชา เอามาเร็ว
ทำไมจำชื่อได้อ่ะ
ก็เขียน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวพีตัวพี ฮะไม่ใช่ แพมแพม โอ้
ลูกก็เลยจะรู้ อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ใคร
เฮ้ยหลิวเปล่า
ลิซ่าปะไม่ใช่ เอาอันนี้เก็บ
อ้าว รู้เลย
เหมือนแก้ว
ใครมีหน้าม้า
พี่ไผ่หน้ามา
อะไรมินมินนะจัสมิน
ไม่ใช่เกสเกสเกส
เกรซ
ฉันจำได้แล้วเนี่ย
เอาไปขายต่อ
เฮ้ย ลายเซ็นน่ะลายเซ็นน่ะ
เซ็นใครอ่ะ
เพื่อนรักเนี่ยเอาไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนรักค่ะ
ไม่รู้
ขอดูใกล้ๆได้ไหมคะเขาเขียนติดแบบติดเลยอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผิงขิง
อุ้ยเราเป็นแฟนคลับตัวยงรายการปะเนี่ย
พี่ได้ลายเซ็นด้วย
ลายเซ็นด้วย แรงมาขอเหอะ
หนึ่ง
ไม่มีเอาคืนนะ
ใบนี้ขายได้กี่บาทคะ
อ้าว อ้าวน้องจะเก็บใช่ไหม
โอ้ยเก็บ
เออ โอเค
ตังค์ไว้ก่อนลูก
ค่ะ
ใคร
ไม่เจอหน้านะ
เก็บไว้ขายเองด้วยนะ
ใจหมดเลย
ตอนนี้ยังไม่เจอการพี่ไผ่นะคะ
ไปก่อนเลยไปเลือกโต๊ะก่อนเลยเดี๋ยวหนูตามไปเดี๋ยวรอนาน
จะได้หรือไม่
เมื่อยแล้วเนี่ยลูก
หน้าเหมือนสล็อตไหม เหมือนสล็อตไหม
ล่าสุดศิลปิน
ทีละใบทีละใบ
ถ้าหนูจำไม่ผิดนะ
และเขารู้จักทุกคนด้วยนะ
คนที่ ชื่อที่คล้ายๆแพนด้า
ใคร
ไม่ใกล้เคียงเลยใครก็ไม่รู้
บังเคอร์เฮ้ยบังเคอร์ขายได้นะบังเคอร์ขายได้เก็บ
ขายได้
บังเคอร์แพง
แพงเหรอเก็บ
เก็บโอเค
คนมิจฉาชีพอะ TK
อ่า
เท่นะน้องคนนี้ แต่ว่าจำได้นะว่าจับมือ
อ่า เฮ้ย เออ อย่านะ
ไปต่อไป
อยากได้น้องปลาน้องปลาขอให้ได้น้องปลา
เฮ้ย เพื่อนรัก เพื่อนรักไม่ไหวเปล่าเพื่อนรักไม่ไหวเปล่า
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ จะมาปะ
ปวดรุนเลย
อ่า มาเรียคนสวยสวยคนนี้สวย
อยากได้ละสิ
ขายขายแน็กขาย ขายเลย
ขายขาย
1,000
คนนี้น่ารักจัง
กีตาร์
ใครอ่ะ ชื่ออะไร
แมตตี้ ออกคิตตี้
มันซูไม่ใช่
เอาละไม่
ปุ๊ น้องปลาปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่รู้จักชื่อกันหมดเลยอ่ะ ไม่ได้เลยอ่ะ
สาววายหมดแล้วนะคะวาสนา
อันนี้ใคร
เมื่อยค่ะแต่ว่า
ลุงลาง เอารวมกันหมดเลย
น่าจะได้ตั้งนานแล้วแหละ เอาไปเลยเก็บไว้เลยเก็บไว้เลย
มีใครอ่ะ
ไหนจะ
ประมูลใครอยากได้ใบนี้
แหม
น่ารักจัง อันนี้เวียดนามไหม
สรุปได้ไหมไม่ได้ค่ะ
ภาษาเวียดนามออก
อ่านไม่ออก
อ้าว
จบกัน
เดา
ถ้าซื้อกล่องหนึ่งก็ไม่ได้อะ
เอาไปแบ่งกันไหมหรือ
มานี่มาจะไป
เอาไปแบ่งกันดีกว่าเอากลับเอาคืนไปนะ
เอาคืน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นไปหรือเปล่าไหนเอาไปไหนขายได้ปะ
หวังเคอร์หวังเคอร์ขายได้
โอเคโอเคขาย
สี่รูปค่ะพี่ หวังเคอร์ขายได้แน่นอน
ยัง
แคบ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 
ถ่ายเบื้องหลังถ่ายเบื้องหลัง
สี่รูป
ลืมมาเนาะ
มันแน่นอนอยู่แล้ว คิดถึงนะทุกคนจะไม่ได้เจออีกยาวเลย เจออีกทีภูเก็ตเลยดิ20อุ้ยแต่วันที่7หนูอาจจะได้มา
วันที่เท่าไหร่นะ
ยังไม่แน่ใจต้องดูตารางแต่ไม่แน่ใจว่าไปไหน ไปก่อน ไปทำอะไร ไปทำอย่างรอบที่แล้วเนี่ยทำอะไรไม่ไป
มีคนในไลน์บอกว่าเห็นรอยยิ้มหนูแล้วมีความสุข
แต่ว่าเกือบเขี้ยวแตก
เป็นหมดอ่ะ อดได้รอยยิ้มเลย
เขาบอกว่ายิ้มเยอะๆนะเต้ารอยยิ้ม
เวลาปิดมันกดเข้าไปใช่ไหม โอเค
น้องแน็กคะ17 day off
ส่งสนกลับที่พักครับ
น่าจะไม่มี
ว่าถ้า
ไม่แต่เห็นเหมือนเขาบอกว่า
สามไหมคะ
เหมือนเขาบอกว่าเขาจะให้ไปภูเก็ตวันที่16 ต้องดู confirm อีกที
17เอา day off ไม่ได้นะ
day off แปลว่าอะไร
ไหนอยากไปเป้า17อ่ะ
อยากไปทุกวันนั่นแหละ
มีนะมีนะไปเปล่ามีลุงลังมีหนึ่ง
มีบัตรหนึ่งใบเอาไหม
เอาเปล่า
หาบัตรให้
ได้หนูขอ confirm ก่อนว่าสรุปเขาเดินทางภูเก็ตวันที่เท่าไหร่ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ confirm เยอะ
เดี๋ยวพี่จะปาของขวัญให้แน็กเข้าให้ได้ ฮะ
ป้าอ๋อมาหมายถึงป้าของขวัญเหรอไม่เป็นไรหนูปาเองก็ได้ถ้าของขวัญนะ
เออ
แต่ว่ามีข้อแม้ วันที่13ไปช่วยกันกดตะกร้าด้วย
อ๋อ
คนไหนบอกว่าวันที่13ช่วยแน็กกด
ทุกคนได้ยินไหมเราต้องไปกดนะ
พรุ่งนี้เขามีไลฟ์นะคะ
ไลฟ์เหมือนอันนั้นเหรอ
เหมือนวันนั่นไม่ได้
ไลฟ์สองคน
ใช่
แต่เราดู
ทุกคนต้องไปกดตะกร้านะ ให้เสียไปกดของไปกดส่งของขวัญ
จะได้ดูไหมอ่ะ
ไอ cover เหรอ
หนูไปกินข้าวไหมลูก
เดี๋ยวรอดูนะคะ รอใจ
เอิงรอแล้วลูกเอ้ย
ไปอัดเพลง
ไม่บอก
ไม่บอก ไม่บอกเธอ
พี่พลอยเขาบอกว่า
ขาวหรือดำพี่นนท์
อ๋อเดี๋ยวพี่เอาไปคืนให้บ้านมีนา
มันไม่เหมือนกันนะนนท์
ไม่เหมือน
ลายไม่เหมือนกันนะ
โทษนะคะพี่
ที่ลงไปมีลายเดียวไม่
สอง
มีสองลายถ้าสีขาวลายแบบนี้ แล้วก็หันหลัง
ใช่พรุ่งนี้ไปอัดเพลงตอนเย็น
ถ้าสีดำอะลายแบบนี้
เรียบร้อย
อ่า
ขอบคุณครับให้อะไรหนูเอ่ย ใส่เลยได้ไหม
ใช่หล่อมาก
จะแกะทุกอย่างตรงนี้
ขนาดใส่มงยังหล่อทุกคน
เดี๋ยวขอตัวไปกิน
อ่ะ
เท่อะเท่เลยเท่อะ
โอ้ย
เออ
หัดยิ้มแบบพี่อะไรนะ พี่โยเกิร์ต ไม่สวยเหรอแม็กแม็กแม็ก
โอ๊ย
ใครเอาอะไรมา
ใส่เลย ใส่โหลใส่โหล แบบแรกเหมือนพี่ไผ่มาก แฟนคลับเขาก็หน้าเหมือนกัน ไป ไปไปกินข้าวไปกินข้าว
ไป กลับเมื่อไหร่กับ
ทำไม แน็กแน็กเขาจะไม่ไปภูเก็ตเขาจะไม่เอาป้ายไปบอกหน่อย
หนูอยู่นี่ลูก
บอกด้วยบอกเขาต้องไปเขาเป็นคนแบกป้าย
ลาย
เขาไม่ไปใครจะเอาป้ายหนูไปอ่ะ
ลายไป ไปแล้วนะ
ไป
ไปไป
ปากยกด้วย
ช่วยด้วย
ไปแล้วนะ
บ๊ายบาย
ไหน
ได้ไหมเนาะลูกกัน
เร็วน้องจะไปแล้วไปนู่นแล้ว
ปาพี่อังรอแล้ว
กลับไงอ่ะ เฮ้ยนี่ไง บ๊ายบาย โอเค บ๊ายบาย ทุกคน ลูกจะไปแล้วนะ
อะไรเนี่ยไม่ไปใช่ไหม
ไม่รู้เรื่องเลย
มันแลบลิ้นด้วยระวังนะ
เดี๋ยวเราแป๊บนึง
คิดว่าเจ็บเนื้อเจ็บตัวไปกินข้าวกันเลยสลบแล้วค่ะล่ะ
กำลังลงไปลงไปสิ
ไป
ไหนอะนี่ไงพี่ชายใส่ไปนะใช่ ไปเลยไปเราไปยังเร็ว
บ้านมีน้ำ บ๊ายบาย
มา
เอาไป
ไป ไปทุกคน ทุกคน บ๊ายบายนะ ตายแล้วตายแล้ว บ๊ายบายนะทุกคน น้องไปกินข้าวแล้ว บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายทุกคน